วันพุธที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี เป็นประธานการประชุม คณะกรรมการพัฒนาเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี และประชาคมท้องถิ่น เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี เรื่องการพิจารณาร่าง แผนพัฒนาท้องถิ่น พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง พ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี เพิ่มเติมครั้งที่ สาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมี ดร.ศิริพร อินใจเอื้อ รองนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี นายขจรศักดิ์ จงสุขใส รองนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี สมาชิกสภาเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี นายอำพล ยุติโกมินทร์ ปลัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี หัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารสถานศึกษา ในสังกัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี และคณะกรรมการเข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ ณ ห้องประชุมใหญ่ศรีมาราชั้น สาม เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี